สวัสดีครับพี่ๆชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและอเมริกันสไตล์ วันนี้กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถ รายการที่แนะนำสาระเกี่ยวกับการจัดทรงออฟโรดและอเมริกา ตามคำเรียกร้องครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกหนึ่งคลิปนะครับผมน้าตินขอนำพาพี่ๆน้องๆ พบกับสุภาพสตรีที่มีป่าแทนห้าง มีน้ำค้างแทนพรม พี่แกคือนางฟ้าขาลุยครับ และกลุ่มชุมชนคนรักออฟโรดสายลุยสี่ภาค เพื่อนกันทุกเส้นทางจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า กลุ่มชุมชนคนรักออฟโรดสายลุยสี่ภาคมีพิกัดอยู่แถวภาคตะวันออกหรือจันทบุรีของเรา เป็นกลุ่มที่มีความเหนียวแน่นเล่นจริงเจ็บจริง และรักกันมากนะครับ ในวงการย่อมรู้กันดี กลุ่มนี้มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับ วันนี้จะหยิบเอารถรีโวซึ่งเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาในโลกโซเชียลหรือเรียกว่าเน็ตไอดอลก็ย่อมได้นะครับ เริ่มกันเลยครับ คันนี้มีกันชนหน้างานเหล็ก เค ที ซี หน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง พร้อมดึงเสากะระยะเพื่อลอดผ่านอุปสรรคเข้าหมาย ตามด้วยติดตั้งสปอตไลท์สองดวง ส่งสว่างสัมผัสรับกลิ่นโคลนและกลิ่นดิน ตัดมาที่ล้อครับ รีโวลำนี้ได้มีการใช้ล้อหลายขนาดและหลายเบอร์ วันนี้จะยกอาทิเช่น ล้อขนาดกระทะเหล็ก สิบหก นิ้ว รัดด้วยยาง สามสิบสาม เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัดไปที่ด้านบนตัวรถนะครับ รถคันนี้ใช้ roll bar แขนยาว ทรง A พร้อมติดตั้งถาดตะแกรงด้านหลังและ plus ถาดตะแกรงด้านหน้าหัวเก๋ง ใช้ตั้งแคมป์ค้างคืน ภายในตัวบอดี้รถ อันนี้ทั้งสวยและมีประโยชน์ครับ ตัดไปที่ด้านหลังนะครับ รถคันนี้ได้ใช้กันชนหลังทรงโอบนะครับ ธรรมชาติเหล็กหนาๆ พร้อมด้วยวิน เอ ดี เอ็ม อีกหนึ่งออปชั่นที่ชาวออฟโรดใช้เป็นอาวุธประจำกายพาตัวเข้าไปสู่หมายได้อย่างปลอดภัย ตัดไปที่ด้านหน้าครับ หนุ่มหล่อคันนี้ได้ใช้สโนว์เกิลตรงรุ่นรีโวเสริมความหล่อบอกตรงๆถ้าเป็นคนก็มาริโอละครับ ตัดมาที่ด้านข้างเป็นเหล็กหนาใส่มาเพื่อป้องกันบอดี้รถนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับในการปีนป่าย มีไว้กันโครงสร้างรถโดยตรง และอีกหนึ่งสำคัญที่ควรมีนั่นคือกันแคร็ก ส่วนด้านนอกติดตั้งคิ้วโป่งล้อหนา หก นิ้วทรงหมุดเย็บสวยหล่อลงตัวครับ รีโวลำนี้เป็นตัวอย่างที่หล่อสมบูรณ์แบบนะครับ ติดตั้งครบแทบทุกชนิดที่ออฟโรดพึงประสงค์ควรมีน้าตินต้องกราบขอบพระคุณพี่สาวสุดใจดีของเรานะครับ ที่เอื้อเฟื้อภาพสวยๆจากกลุ่มชุมชนคนรักออฟโรดสายลุยสี่ภาคเพื่อนกันทุกเส้นทาง กลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อคนรักออฟโรดโดยตรง ได้มอบภาพสวยๆให้แก่รายการน้าตินโชว์รถ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ลองไปชมภาพกิจกรรมบางส่วนของกลุ่มชุมชนคนรักออฟโรดสายลุยสี่ภาคเพื่อนกันทุกเส้นทาง เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศการท่องธรรมชาติของกลุ่ม ชุมชนคนรักอ็อฟโร้ดสายลุยสี่ภาคเพื่อนกันทุกเส้นทาง ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามกลุ่มกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้น้าตินต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมรายการน้าตินโชว์รถเป็นอย่างมากนะครับ น้าตินขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ และพบกันใหม่คลิปต่อไป